มาทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันบ้างมีการลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่เชียงใหม่หนุนให้สหกรณ์การเกษตรในพื้นที่นั้นเปิดจุดรับซื้อข้าวเปลือกพร้อมจับมือกับภาคเอกชนนะครับให้เข้ามารับซื้อข้าวจากสหกรณ์ในราคาที่ไม่ต่ำกว่า สิบ บาทต่อกิโลกรัม ที่ศูนย์รวบรวมและแปรรูปผลิตผลการเกษตรสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่เปิดโครงการประชุมสร้างการรับรู้นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เกษตรกรและมอบนโยบายให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่พร้อมได้มอบเงินตามโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีฤดูกาลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ให้กับสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ สาม แห่งได้แก่สหกรณ์การเกษตรพร้าวจำกัดสหกรณ์การเกษตรฝางจำกัดและสหกรณ์นิคมพร้าวจำกัดวงเงิน สิบสองจุดแปด ล้านบาทจำนวนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายปริมาณข้าวเปลือกที่เข้าร่วมโครงการชะลอการขายข้าวกว่า หนึ่งพันแปดสิบแปด ตัน
จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้สหกรณ์สามแห่ง ได้แก่สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนจำกัด สหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงดอยอินทนนท์จำกัด และสหกรณ์เครดิตยูเนียนครุสภาอำเภอเมืองเชียงใหม่จำกัด รวมถึงมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกร สามร้อย รายที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์และทำการเกษตรในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินของสปก.ค่ะ
ครับก็แก้ไขทั้งเรื่องของราคาข้าวแล้วก็ดูแลในเรื่องของปัญหา